ข้าวหอมกลับจากเรียนครูฝึกสอนที่ตัวอำเภอในช่วงปิดเทอม เธอเลือกอยู่ที่เถียงนา เพราะคิดถึงกลิ่นฟาง กลิ่นไอดิน และอ้อมกอดของยายสายใจ ยาย หอมกลับมาแล้ว โต้งที่นั่งเฝ้าเมียแก่ใต้ถุนยิ้มรับ เอาหลานยายหอม ยายหอมเอ้ย มามา ยายอยู่หลังเถียงนากำลังตำพริกอยู่เลย แต่ก่อนจะได้ถึงเถียงนา เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มมาจากท้ายทุ่ง พี่เขียวในเสื้อยืด ซีดๆ และกางเกงมอมแมม ขับรถไถผ่าน เงยหน้ามาสบตากับข้าวหอมพอดี กลับบ้านเหรอน้องหอม โตขึ้นเยอะเลยนะ ไม่เจอกันตั้งนาน ข้าวหอมเขิน เธอจำผู้ชายคนนี้ได้ดี ตอนเด็กๆ เขาเคยอุ้มเธอข้ามลำคลองด้วย ตอนวัยรุ่นก็เคยให้มะม่วงฟรีทุกครั้งที่มาเก็บหน้าสวน แต่วันนี้เขาดูต่างไป กล้ามแขนที่ขึ้นเป็นมัดๆ ใบหน้าที่เปื้อนเหงื่อ และรอยยิ้มที่ยังอ่อนโยนเหมือนเดิม มันทำให้หัวใจของสาวบ้านทุ่งของเธอ เต้นไม่เป็นจังหวะ ค่ะ กลับมาอยู่กับยายช่วงปิดเทอมนะคะพี่เขียว ถ้าคิดถึงสวนก็ไปเดินเล่นได้นะ พี่ไม่หวง แต่ถ้าอยากเก็บมะม่วงฟรี ต้องช่วยเด็ดด้วยนะ เขาพูดพลางยิ้มทะเลนแล้วขับรถไถผ่านไป ทิ้งไว้แค่กลิ่นดินกับหัวใจที่ไหวแปลกๆของข้าวหอม สายลมยามเย็นพัดผ่านทุ่งนา กลิ่นดินหลังฝน หอมชื่นใจ ข้าวหอมเดินถือตะกร้าเปล่าๆ มุ่งไปทางท้ายสวน หลังจากยายสายใจบอกว่าให้ไปเก็บมะม่วงมาทำน้ำพริกกินเย็นนี้ พอไปถึงขอบรั้วไม้ไผ่ เธอก็เห็นพี่เขียวยืนบนบันไดไม้เล็กๆ เอื้อมมือเด็ดมะม่วงช่อโตลงตะกร้า สีหน้าตั้งใจ เหงื่อซึมเต็มแผ่นหลัง เอาน้องหอม จะยืนดูพี่นานไหมเนี่ย เดี๋ยวมะม่วงก็เขินไม่ยอมหล่นหรอก เขาพูดยิ้มยิ้ม หนูเอิม หนูจะมาเก็บมะม่วงนะคะ ยายจะเอาไปตำน้ำพริกกินเย็นนี้นะจ๊ะ เขียวหัวเราะเบาๆ ก่อนจะกระโดดลงมาจากบันไดไม้ แล้วหยิบมะม่วงลูกเขียวอมเหลืองในมือมายื่นให้เธอ ลองชิมสิ พันมันเดือนห้า หวานกรอบๆ ข้าวหอมยื่นมือไปรับ แต่นิ้วเธอไปแตะโดนนิ้วของเขาโดยไม่ตั้งใจ แค่เสี้ยววินาทีก็เหมือนกระแสไฟวิ่งแล่นผ่านอก เสียงหัวใจเต้นดังจนตัวเองยังได้ยินเสียง เออ ขอบคุณนะคะ เธอหลบตาแล้วก็กัดมะม่วงเบาๆ อร่อยไหม เขาเอียงคอมอง อร่อยค่ะ หวานด้วย งั้นวันหลังมาอีกนะ พี่จะเตรียมมะม่วงให้เด็ด ชอบแบบไหนเด็ดให้หมดเลย ข้าวหอมหน้าแดงไม่ใช่เพราะแดด แต่เพราะคำพูดของพี่เขียวต่างหาก ก่อนกลับพี่เขียวเดินมาส่งถึงขอบรั้ว เขายกมือขึ้นเช็ดเหงื่อตัวเอง แล้วพูดเบาๆ อยู่บ้านยายสบายดีนะ ถ้าเบื่อมาที่สวนของพี่ได้ตลอดเลยนะ ข้าวหอมเดินกลับเข้าเถียงนา พร้อมตะกร้ามะม่วงเต็มใบ แต่หัวใจดวงเล็กๆกลับรู้สึกว่ามีบางอย่างเพิ่มเข้ามา กลิ่นดิน กลิ่นหญ้า และกลิ่นของเขาที่เริ่มติดอยู่ในใจของเธอ ทีละนิด แดดบ่ายอ่อนคล้อยลงแล้ว ลมโชยยามเย็น ข้าวหอมตื่นเช้าแต่ไม่ค่อยได้นอนเต็มตาเลยตั้งแต่เมื่อวาน หัวใจยังคงเต้นแรงทุกครั้งที่คิดถึงพี่เขียว กลิ่นเหงื่อกลิ่นมะม่วง และคำพูดที่หวานยิ่งกว่ามะม่วงพันเดือนห้า หอม ไปอาบน้ำตกกันลูก แม่สายใจตะโกนมาจากลานหลังบ้าน ไปค่ะ ข้าวหอมคว้าผ้าถุงกับสบู่สมุนไพร รีบเดินข้ามคันนาไปตามทางเดินเล็กๆ ที่ทอดยาวสู่น้ำตกท้ายทุ่ง แต่ก่อนจะถึงร่างสูงที่นั่งล้างจานอยู่ที่ริมร่องสวน ก็หันมาพอดี จะไปไหนหอม เออ ไปน้ำตกนะคะ ยายให้ไปอาบน้ำ เธอตอบไม่เต็มเสียง พี่เขียววางจานล้างแล้วลุกขึ้นทันที พอดีเลย พี่ว่าจะไปล้างตัวเหมือนกัน ขอตามไปได้ไหมอะ เธอยิ้มเขินๆ ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ น้ำตกท้ายทุ่ง เป็นธารเล็กๆ ที่ไหลผ่านหินน้อยหินใหญ่ ซอกซอนไปในแมกไม้ เสียงน้ำดังกลบเสียงหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ ข้าวหอมหย่อนเท้าลงในน้ำ พี่เขียวก็ถอดเสื้อโยนไว้บนหิน โชว์แผงอกแน่นๆ และกล้ามแขนที่ขยับตามจังหวะการล้างหน้า เธอหันหน้าไปอีกทาง มือแนบแก้มที่เริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆ เป็นอะไรหน้าแดงจัง เขาหัวเราะเสียงทุ้ม ก็แดดมันร้อนนะคะ ข้าวหอมเถียงแก้มแดงกว่าเดิมอีก แต่จังหวะนั้นเอง ว้าย พี่เขียวคว้าไว้ทัน แต่แรงกระแทกทำให้ทั้งสอง ลงไปอยู่ในน้ำ แขนของเขากอดแน่นรอบตัวของเธอ ใบหน้าแนบกันจนได้ยินเสียงหายใจ พี่เขียว ขอบคุณค่ะ เขายิ้ม เอื้อมมือเช็ดน้ำบนหน้าของเธอเบาๆ ไม่เป็นไร แค่เห็นหอมปลอดภัย พี่ก็โล่งใจแล้วนะ น้ำเย็นแต่หัวใจของเธอกลับร้อนวาบ ทั้งสองคนนั่งเงียบในน้ำ ธรรมชาติรอบตัวกลายเป็นฉากหลังของความรู้สึกใหม่ ที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น หลังจากเหตุการณ์ในน้ำตกวันนั้น ข้าวหอมกับพี่เขียวเดินกลับมายันเถียงนาในสภาพเปียกปอน รอยยิ้มของทั้งคู่มันยังไม่จางหาย ความเขินอายล้อมรอบบรรยากาศระหว่างกัน ราวกับหมอกอ่อนในยามเช้า พี่เขียวนำผ้าขาวบางออกมาซับเสื้อของข้าวหอมเบาๆ ในขณะที่เธอนั่งหลบมุมอยู่ตรงระเบียงไม้ของเถียงนา ใบหน้าก้มต่ำจนเห็นปลายคางสั่นน้อยๆ ตัวเปียกอย่างเนี้ย เดี๋ยวไม่สบายนะหอม เขาวางมือบนไหล่ของเธออย่างอ่อนโยน แล้วซับน้ำเบาๆบนแขนและแผ่นหลัง ข้าวหอมสะดุ้งเบาๆ หัวใจเต้นระรัวอย่างควบคุมไม่ได้ รู้สึกได้ถึงลมหายใจอุ่นของพี่เขียวที่อยู่ใกล้จนเกินจะไม่หวั่นไหว พี่เขียว เธอเรียกเสียงเบา หนูว่าหนูเริ่มแปลกๆกับพี่แล้วนะคะ เขาหยุดมือ แววตาจริงจัง เมื่อสบกับดวงตาคู่นั้น ไม่ต้องกลัวหรอกหอม พี่เองก็รู้สึกไม่ต่างกันหรอก เขาค่อยๆยื่นมือมาทัดปลอยผมเปียกให้ ก่อนจะเอื้อมปลายนิ้วเกี่ยรอยน้ำจากแก้มของเธอช้าๆ ราวกับกลัวว่าหากสัมผัสแรงไป หัวใจตรงหน้าจะละลายหายไป ในลมเย็นของท้องทุ่ง ใจมันเตลิดไปไกลแล้วละหอม จะห้ามมันก็ห้ามไม่ทันแล้ว เธอยิ้มบางๆ หัวใจพองโตในอก ท้องทุ่งเบื้องหน้าดูจะอบอุ่นกว่าทุกวัน และไหล่ของพี่เขียวที่เธอแอบพิงอยู่นั้น ก็กลายเป็นที่พักใจที่เธอไม่อยากเดินจากไปอีกเลย เสียงจักจั่นร้องระงมรับกับสายลมอ่อนๆที่พัดผ่านยอดหญ้าในยามค่ำคืน ท้องฟ้าโรยด้วยดวงดาวพร่างพราย และพระจันทร์เต็มดวงก็ส่องแสงนวลเหนือเถียงนา ข้าวหอมนั่งพิงเสาไม้ไผ่ ห่มผ้าผืนบาง ดวงตายังลอยไปไกลกับคำพูดของพี่เขียวในตอนเย็น เธอไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นตอนไหน รู้เพียงว่าหัวใจดวงน้อยๆ มันไม่เป็นของตัวเองอีกต่อไป เสียงฝีเท้าเบาๆ ทำให้เธอหันไปมอง พี่เขียวเดินเข้ามา พร้อมกับขันน้ำเย็นในมือ และขนมกล้วยที่ห่อใบตองอย่างเรียบง่าย เอามาให้คนคิดมาก กินให้ใจเย็นลงบ้าง เขาพูดติดตลกยิ้มยิ้ม ก่อนจะนั่งลงข้างๆ ข้าวหอมรับมาด้วยใจเต้น พี่เขียว ถ้าหนูรู้สึกกับพี่มากเกินไป มันจะผิดไหมคะ เขาเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะยื่นมือมากุมมือของเธอเบาๆ ไม่ผิดหรอกหอม เพราะพี่เองก็ไม่ได้อยากให้มันจบลง แค่การดูแลกันเหมือนพี่เหมือนน้องอีกต่อไปแล้ว สายตาของทั้งสองสบกันในความนิ่งเงียบ เสียงลมหายใจแนบชิดกันมากขึ้นเรื่อยๆ ข้าวหอมหลบสายตาใจเต้นแรง เหมือนกองมันอยู่ในอก มือของพี่เขียววางบนแก้มของเธออย่างแผ่วเบา หอมรู้ไหม แสงจันทร์คืนนี้สวย แต่พี่ว่าใจหอมสว่างกว่าเยอะเลย คำพูดที่ฟังดูธรรมดานั้น กลับทำให้ใจของเธอสั่นระรัว พอๆกับริมฝีปากอบอุ่นของเขาค่อยๆเอียงเข้ามาใกล้ ใกล้จนเธอหลับตาลงอย่างวางใจ ภายใต้เถียงนาหลังเล็กนั้น เสียงนกฮูกร้องเบาๆ กลายเป็นทำนองกล่อมรักให้แก่สองหัวใจที่เพิ่งเริ่มเปิดเผยอย่างไม่ต้องหลบซ่อนอีกต่อไป เสียงฟ้าร้องคืนๆดังแว่วมาจากขอบฟ้า ขณะที่ลมเย็นโชยผ่านต้นข้าวที่เขียวขจี กลิ่นฝนโชยมาก่อนสายฝนจะโปรยปรายลงมาทีละหยดสองหยด จากนั้นก็กลายเป็นม่านฝนบางๆที่ตกลงมาทั่วท้องทุ่ง ข้าวหอมรีบคว้าผ้าขาวม้าคลุมศีรษะ พี่เขียวกวักมือเรียกเธอให้วิ่งกลับมาที่เถียงนา เร็วหอม ฝนมาแล้วเดี๋ยวไม่สบายนะ ทั้งสองวิ่งหัวเราะมาในสายฝน เปียกปอนไปหมด พอขึ้นเถียงนาได้ก็หอบหายใจ ข้าวหอมดึงผ้าขาวม้าออกมาซับหน้าให้กับพี่เขียว มือไม้สั่นไปหมด เพราะฝนเย็นจนเธอหนาวสั่น หนาวไหม พี่เขียวเอื้อมมือมาแตะมือของเธอ มือเย็นเชียวเนี่ย เขาลุกขึ้นเดินไปหยิบเสื้อเชิ้ตแห้งๆจากในเปไม้ แล้วกลับมาคลุมไหล่ให้เธอก่อนจะนั่งลงข้างๆ ใกล้กว่าทุกๆครั้ง ใจหอมเต้นแรงขนาดเนี้ย เพราะฝนหรือว่าเพราะพี่ ข้าวหอมหน้าแดงเป็นลูกตำลึง แววตากล้าๆกลัวๆ ก่อนจะยิ้มเขินๆ ก็ทั้งฝนทั้งพี่นั่นแหละค่ะ พี่เขียวหัวเราะเบาๆ แล้วเอื้อมมือมาเกี่ยเส้นผมเปียกๆที่ติดแก้มของเธอออก พี่ไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครเลย รู้ตัวอีกทีก็รักหอมเข้าเต็มหัวใจแล้ว สายฝนยังคงตกพรำๆอย่างต่อเนื่อง เสียงรอบกายเงียบสนิท เหลือแค่เสียงหัวใจของสองคนที่เหมือนจะประสานกันไปซะแล้ว พี่เขียวเอื้อมมือมากอดเธอไว้แนบอก มือของเขาใหญ่อบอุ่น และทำให้เธอหยุดสั่นได้ทันที อยู่ตรงนี้กับพี่นะหอม ไม่ต้องหนี ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะ เธอพยักหน้าแนบอกกับเขา ใต้สายฝนและเสียงลมหายใจของกันและกัน เสียงนกฮูกเงียบลงเมื่อแสงอ่อนของยามเช้าทอดตัวผ่านม่านฟางที่พาดไว้รอบเถียงนา ข้าวหอมขยับตัวเบาๆ พลางรู้สึกได้ถึงแรงกอดอุ่นจากด้านหลัง พี่เขียวกอดเธอไว้แน่นราวกับกลัวว่าเธอจะหายไป เธอหันไปมองเขาเบาๆ ใบหน้าของเขายังคงหลับตานิ่ง ลมหายใจสม่ำเสมอ ชวนให้ใจอ่อน เธอค่อยๆดึงตัวลุกขึ้น สวมเสื้อคลุมบางที่แขวนไว้ข้างฝา แล้วออกไปต้มกาแฟ ไม่นานเสียงฝีเท้าหนักๆก็เดินตามออกมา พี่เขียวในสภาพเสื้อยืดเก่าๆ ผมยุ่งๆ แต่รอยยิ้มสดใสแบบชายบ้านนอก ที่ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง ตื่นเช้าจังพี่เขียว ถ้าได้ตื่นมาเจอคนที่รักทุกวัน พี่ตื่นตั้งแต่ตีสี่ก็ยอม เขาว่าพลางเดินเข้ามายืนใกล้ ข้าวหอมยื่นแก้วกาแฟให้ มือของเธอช้อนอยู่ใต้มือของเขาโดยไม่ตั้งใจ แต่ก็ไม่มีใครขยับหนี กลิ่นกาแฟลอยคุ้ง ขณะที่เขามองเธอนิ่งๆ แล้วพูดเสียงเบา หอม คืนที่ผ่านมาไม่ใช่แค่ฝนที่ตกลงมา แต่พี่ก็เหมือนโดนใจตัวเองตกใส่เต็มๆ ข้าวหอมหัวเราะเบาๆ พี่เขียวก็ชอบพูดอะไรให้ใจบางนะคะ แล้วหอมไม่อยากให้พี่พูดเหรอ เขากระซิบถามข้างหูก่อนจะโอบไหล่ของเธอเบาๆ เธอส่ายหน้า แล้วตอบเสียงเบา อยากค่ะ อยากฟังทุกเช้าเลยด้วย เช้าวันใหม่ที่เถียงนา มันเต็มไปด้วยบรรยากาศอันอบอุ่น หลังจากกินกาแฟกับข้าวหอม พี่เขียวและข้าวหอมก็เดินไปที่ป่าไผ่ข้างนา เพื่อเก็บเห็ดและหาหน่อไม้สดๆ มาแกงกะทิกัน ช่วงเวลานี้หอมมากมายทั้งกลิ่นไม้หอมจากต้นไผ่และกลิ่นดินสดชื่นจากฝนตกเมื่อคืนนี้ หน่อไม้ต้องดึงให้ตรงๆนะ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันไม่สวยน่ะ พี่เขียวพูดขณะที่ดึงหน่อไม้จากดินให้ข้าวหอมดู ขอบคุณค่ะพี่เขียว ข้าวหอมยิ้มให้เขา ขณะย่อตัวลงเก็บเห็ดที่ขึ้นตามโคนต้นไม้ใหญ่ พวกเห็ดที่เก็บได้ มีทั้งเห็ดนางฟ้าและเห็ดเข็มทองที่เต็มไปด้วยรสชาติอร่อยๆ ได้เยอะเชียวนะเนี่ย เก็บเห็ดได้ขนาดนี้แสดงว่าเถียงนามีความโชคดีจริงๆ ข้าวหอมยิ้มอย่างภูมิใจในความสามารถของตัวเองที่สามารถเก็บได้มากมาย เพราะที่นี่มีแต่สิ่งดีๆ ต้นไม้ ดิน และรักจากคนดีๆ ยังไงกันล่ะ พี่เขียวตอบแล้วยิ้มให้กับข้าวหอม ข้าวหอมเดินตามเข้าไปที่ลำธารเล็กๆ ที่อยู่ใกล้ๆ เพื่อหาน้ำตกหน่อไม้จากป่าลึก พร้อมกับพูดอย่างสบายๆ วันนี้เราใช้เห็ดและหน่อไม้ทำแกงกะทิเลยดีไหมคะ พี่เขียว พี่เขียวทำท่าทางคิดนิดหน่อยก่อนยิ้มตอบ ดีเลย ไว้ทำข้าวกับน้ำพริกกะปิด้วยนะ พี่ชอบมากเลย ทั้งคู่หยุดที่บริเวณลำธาร หลังจากเก็บสิ่งที่ต้องการเสร็จแล้ว ก็เดินกลับไปยังเถียงนาในอารมณ์ดีเยี่ยม เมื่อลงมือทำอาหารกัน ข้าวหอมกับพี่เขียวช่วยกันปรุงแกงกะทิจากหน่อไม้และเห็ดที่เก็บมา จับคู่กับน้ำพริกกะปิที่เขาทำไว้ก่อนหน้านี้ เสียงหัวเราะและการพูดคุยอย่างอบอุ่น ในห้องครัวเถียงนาทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความรักและความสุข น้ำพริกกะปิพี่ทำได้ถูกใจนะ พี่เขียวยิ้มอย่างพอใจ อร่อยมากเลยค่ะพี่เขียว อาหารที่ทำร่วมกันแบบนี้ มันอร่อยที่สุดเลยนะ ข้าวหอมยิ้มตอบ พร้อมกับตักข้าวให้กับพี่เขียว ทั้งสองนั่งทานอาหารพร้อมกัน ภายใต้เงาของเถียงนา ข้าวหอมยิ้มให้กับพี่เขียว ขณะที่เขาตักแกงหน่อไม้ให้กับเธอกิน พี่เขียว ขอบคุณค่ะ ที่ทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด ข้าวหอมพูดเบาๆ ก่อนจะยิ้มให้เขาอย่างอบอุ่น พี่เขียวมองเธอ พร้อมตอบด้วยเสียงที่นุ่มนวล พี่ขอบคุณเหมือนกัน ที่ทำให้เถียงนามีความสุข หลังจากที่เก็บเห็ดและหาหน่อไม้เสร็จ ข้าวหอมและพี่เขียวเดินกลับไปที่เถียงนา ภายใต้แสงแดดอ่อนๆในช่วงเช้า เสียงนกร้องเพลง และเสียงน้ำไหลจากลำธารทำให้บรรยากาศโดยรอบมันเงียบสงบและงดงาม พี่เขียวยิ้มให้กับข้าวหอมอย่างอ่อนโยน ในขณะที่เขากำลังถือเห็ดและหน่อไม้ที่เก็บมา วันนี้ท้องฟ้าสวยจังเลยนะครับ พี่เขียวพูดพร้อมมองขึ้นไปที่ท้องฟ้า ข้าวหอมยิ้มตอบ เขาไม่เคยรู้สึกว่าท้องฟ้าเป็นสิ่งสำคัญ แต่เมื่ออยู่กับพี่เขียว ทุกอย่างดูสดใสและเต็มไปด้วยความสุข ใช่ค่ะพี่เขียว ทุกอย่างมันดูสงบไปหมด ข้าวหอมพูดเบาๆ ในขณะที่พวกเขากำลังเดินผ่านสวนผลไม้เล็กๆ ที่ปลูกอยู่ใกล้ๆกับเถียงนา พวกเขาสังเกตเห็นกระรอกตัวหนึ่งวิ่งผ่านไปอย่างว่องไว กระแตตัวน้อยตามมาติดๆ วิ่งเล่นไปรอบๆ ดูสิคะ พวกมันวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานเลย ข้าวหอมยิ้มอย่างสดใส พี่เขียวมองไปที่กระรอกและกระแตที่วิ่งเล่นกันอย่างอิสระ เขายิ้มให้กับข้าวหอมก่อนพูด ก็เหมือนกับเราเลยนะครับ ทำอะไรก็มีแต่ความสุขร่วมกันแบบนี้ ข้าวหอมแอบรู้สึกหัวใจเต้นแรงขึ้น เมื่อได้ยินคำพูดนั้น พี่เขียวทำให้เธอรู้สึกว่าทุกๆสิ่งรอบตัวมันดีขึ้น เมื่อมีเขาอยู่เคียงข้าง เมื่อเดินมาถึงเถียงนา ข้าวหอมและพี่เขียวช่วยกันเตรียมอาหารอย่างครื้นเครง ข้าวหอมและพี่เขียวช่วยกันเตรียมอาหารอย่างครื้นเครง ข้าวหอมช่วยพี่เขียวล้างข้าว ขณะที่พี่เขียวเตรียมผักและเครื่องแกง ในขณะที่เขาทำอาหารร่วมกัน เสียงหัวเราะและการพูดคุยของพวกเขาก็ดังขึ้น พร้อมกับกลิ่นหอมของอาหารที่เริ่มอบอวลไปทั่ว ในบรรยากาศยามเย็นที่เงียบสงบ ทั้งสองยืนอยู่ข้างๆกันในเถียงนา ข้าวหอมยิ้มให้กับพี่เขียวอย่างอบอุ่น ขณะที่ทั้งสองมองไปที่สวนข้างๆ ที่มีพลูด่างสวยๆ ในแจกันที่ข้าวหอมได้จัดไว้ให้ พี่เขียวมองข้าวหอมด้วยสายตาที่อ่อนโยน และเต็มไปด้วยความรักที่เขาพยายามซ่อนเอาไว้ในใจ ขอบคุณนะครับ ที่ทำให้ที่นี่อบอุ่นขึ้น พี่เขียวพูดเบาๆ ข้าวหอม ยิ้มพลาง มองไปยังท้องฟ้า ที่กำลังเริ่มเปลี่ยนสีจากฟ้าใสเป็นสีส้มอมแดง รู้สึกอบอุ่นและมีความสุขจากทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ขอบคุณพี่เขียวเหมือนกันค่ะ ที่ทำให้เถียงนามีความหมายมากขึ้น ข้าวหอมตอบอย่างอ่อนหวาน พี่เขียวเดินเข้ามาใกล้ๆ และยื่นมือออกไปจากมือของข้าวหอม มือของทั้งสอง ค่อยๆสัมผัสกันอย่างระมัดระวัง แล้วสายตาของทั้งสองก็ประสานกัน ข้าวหอมรู้สึกถึงการเชื่อมต่อกันอย่างลึกซึ้ง จากใจถึงใจ ข้าวหอม ผมไม่ได้แค่ห่วงคุณนะครับ พี่เขียวพูดเสียงอ่อนโยน ข้าวหอมมองเขาเข้าไปในดวงตาของพี่เขียว แววตาของเขาที่ทำให้หัวใจของเธอสั่นไหว ความรู้สึกที่มีต่อพี่เขียว มันไม่ใช่แค่ความห่วงใยซะแล้ว แต่มันลึกซึ้งกว่านั้น พี่เขียวขยับตัวเข้าใกล้และพูดเสียงเบา ผมรักคุณนะครับ รักมากกว่าใครทั้งหมด ข้าวหอมตกใจเล็กน้อย แต่ในใจกลับรู้สึกอบอุ่น จนเกือบจะกั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ ความรู้สึกที่เธอพยายามซ่อนมาตลอด มันเริ่มระบายออกมา พี่เขียว ข้าวหอมก็รักพี่นะคะ มากเหมือนกัน ข้าวหอมพูด พร้อมกับลมหายใจที่เบาและสั่น พี่เขียวยิ้มด้วยความสุข และก้าวเข้ามากอดข้าวหอมแน่น ร่างทั้งสองแนบชิดกันในอ้อมกอดที่อบอุ่น ข้าวหอมรู้สึกถึงความรักที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และความอ่อนโยนในอ้อมกอดของพี่เขียว ผมจะอยู่กับคุณตลอดไปนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม พี่เขียวกระซิบข้างหูข้าวหอม ข้าวหอมยิ้ม และซบหน้าลงที่อกของพี่เขียว เธอรู้ว่าเธอจะไม่อยู่เพียงลำพังอีกแล้ว เพราะมีเขาอยู่ข้างๆ และมันทำให้ทุกอย่างในเถียงนาเป็นเหมือนความฝันที่กลายเป็นจริง เสียงนกร้อง และลมพัดเบาๆผ่านต้นไม้ สร้างบรรยากาศที่เงียบสงบและโรแมนติกในเถียงนา ซึ่งเป็นที่ที่ทั้งสองได้พบรักกัน แม้จะไม่ใช่ในที่ที่หรูหรา แต่ในความเรียบง่ายของที่นี่ กลับทำให้พวกเขารู้สึกถึงความสำคัญของกันและกัน ในช่วงเวลานี้ ความรักของทั้งสอง เริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบๆ แต่มั่นคง และไม่ว่าจะเป็นแค่ความรักเล็กๆ ในเถียงนาที่ไม่มีอะไรหวือหวา ทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นกลับมีความหมายใหญ่หลวง ในใจของพวกเขาทั้งคู่